สิบสองสิบสามไม่ได้ต่อเป็นเวลา
ไปแหมม
ถ่ายคลิปลง YouTube ก่อน
โอ้โห
ดีค่ะ ดี ดีครับ ครับ ชื่ออะไรคะ เติ้ลครับ อายุเท่าไหร่อะ สิบสอง ก็อายุสิบสองย่างสิบสามไง อ้าวสัตว์ปิดของกูทิ้งอีกแล้วไอ้สัตว์เบื่อชิบหายเลย
กูกูเจอโปโปโปแล้ว
อ๋อเยะ ทำไมเสียงไม่ออกอะกัน
ไม่ถึงเลย
ไม่รู้อะดีเพื่อนปิดก่อนนะ
ปิด ปิดเปิดใหม่ได้
ปิดกดค้างใช่ไหม
อืม แดงแล้วเปิดใหม่ได้ เปิดอีกรอบหนึ่งสิ เปิดได้มันขึ้นสีแดงไฟสีฟ้า
ทำไมกูเชื่อมต่อกับมึงไม่ได้วะ
กูปิดบลูทูธหมดแล้ว
เนี่ยย้อน
เครื่องเลย
โอ้ยเหี้ย
ก็กูเห็นพวกมึงเล่นป่ากันเยอะแยะกู ถ้ามันไม่มีป่าก็กูไม่ต้องเอามาใช่ไหม
มึงไม่ต้องมาเปิดแบ่งคนอื่นเขาไอ้เหี้ยไอ้ห่านี่ดังเกิน
เอ่อ
มันจะขึ้นแดงแดงฟ้าแดงฟ้าอยู่เลยยังไม่เชื่อมเลย เอ้ยแดงกับน้ำเงินน่ะยังไม่เชื่อมเลยนะเหมือนกันไอสัตว์ใครอีกแล้วเนี่ย
ไม่ช่วยด้วยไก่มันแทงกู
แน่เหมือนกันอายุเท่าไหร่แหละไอสัตว์อายุเท่าไหร่บอกเหมือนกัน
ข้าจะอายุสักประมาณ ยี่สิบสี่แล้วก็ประมาณสิบสองสิบสาม
ไอสัตว์ ติดไม่ติดวะไม่ติดช่างแม่ง
ตัดสายเลยตัดสายเลยเชื่อกู
ทำบายเกิน
ช่างแม่งเลยที่กูไม่ใช้แม่งละ
มันมันไม่เชื่อมนะมึงดูแดงแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินอยู่งั้นแหละ
กูเล่นก็ได้วะ ไอ้เหี้ยบทกูปิดไป
มันจะหมดเวลาแล้วนะมึงเหมือนกันเนี่ยอะไรล่ะเด็ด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  หยิบปุ๊บ ผมหยิบปุ๊บมันจะกระเด็นมาใส่หน้าคุณโป๊ะ
มันโหด ยกคนนี้ก็โคตรโหด
ดูดิครับเอ้ยเกิน ใครเปิดเพลงวะอ๋อคนข้างหลังกูเอง
เอ้ยได้เอาอันนี้มาไหมไอ้เติ้ล
ฮะ
ได้เอาลำโพงมา
ไม่อะ ตอนแรกว่าจะยกลำโพงที่มันเชื่อมเชื่อมเออแบบไฟไฟบ้านเลยแต่ไม่เอามาหรอกมันหนักเกินเอ้ยมันไม่หนักหรอกมันเล็กอยู่
พ่อห้องอยู่ตรงนี้
บอกแล้วอาวุธต้องห้าม วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี บอกแล้วอาวุธต้องห้าม อะไรวะ อะไรวะโอ๊ตเกี่ยว
อืมหัวแตก
สนุกอะไรกัน มึงสนุกอะไรกัน ก็อยู่ได้นะครับแคน แคนแม่งไม่ไม่ไม่โฟกัสเลยสัตว์นะ
มึงก็อัดอัดคลิปจากตรงนี้หรือว่ามึงไม่มีแอป
ไม่มีเครื่องนั้นอ่ะ เออแคนคนหนึ่งสองนะ
มึงจะพูดเหี้ยอะไรอย่างนี้
แคนกูสร้างเอง วันนี้วันศุกร์นี่หว่าเออ <laughs> ไอ้สัส วันนี้วันศุกร์ไอ้เหี้ย
พ่อมันออกกันแล้วกูคนเดียว
โอ้ยสัสเป็นมั่วเลย เย้น้องตบแม่งเลย
แล้วมึงไปถ่ายอะไรโทรศัพท์ไอ้กัน
เฮ้ยทำไมคนสมัยนี้มันชอบเพลงอะไร ความรักอวกาศเฮียสักอย่าง
ยีได้แล้วกระเป๋าจราชนคนตลก
รักอวกาศเฮียนี่
ต่อไปก็เหลือเชี่ยอะไรเนี่ยชุดชุดสาวตำรวจสาวเนี่ย
ไหนดูคลังมึงดิมีอะไรบ้าง
เด็ดกากอะเอออยู่แล้ว
ทำไมสัตว์
มึงเติมขั้นด้วยเหรอ
พอเติมเขาอยู่
รหัสใคร
รหัสนี่แหละ ไม่ได้โหลดทรัพยากรเพราะเครื่องแม่งพื้นที่ไม่พอ เดี๋ยวนะ
เฮียไอ้เฮนากอน มึงก็เกิน
มิดิ กูกูเติมของแคนเนี่ยแหละไอ้ที่บอกกล่องแคนอ่ะมันกูก็ได้เลย
เอ้ยเฮีย
อะไร
เฮีย
ปกติกูว่าคนที่เล่น Free Fire ปกติจะต้องมีนะมึง ไม่ใช่เหรอ
กูไม่มี
กูไปสุ่มได้ตอนที่เนี่ย
ได้นานยัง
ไม่ไม่นานหรอกประมาณสองสามเดือนที่แล้วอะ
ชุมกี่กล่อง
ไม่ถึงครั้งเดียว <laughs> ครั้งเดียวได้ไอ้เนี่ยกูก็ไม่ไม่สุ่มอีกเลย
เฮ้ยขึ้นได้แล้ว มันการขึ้นนี่มันนานแค่ไหน
เน็ตหรืออะไรวะ แหลกลิบเลยสัตว์
เงินมีตั้งสามหมื่น
หือ
เอ้ยดูขั้น
ครั้งอะไร ขั้นอ๋อ
มึงเติมขั้นเดียวเหรอ
ครั้งเดียวไง สามเมื่อสามสามเดือนที่แล้วอ่ะ
มันไม่ขอมันไม่ขอ
โอ้ยยอรชนคนปล้นโลกจะหมดเวลาแล้วเนี่ย